はい、皆さん、代理店の皆さん、アニュアルアワード受賞、本当におめでとうございます。昨年も素晴らしい成績を残してくれました。本当におめでとうございます。これからまた多くの仲間を増やしながら、さらに大きな成功を来年に向けて目指していきたいと思います。一緒に頑張っていきましょう。よろしくお願いします。
สวัสดีครับผมสมโภช เกียรติแกวันนะครับ วันนี้ และค่ำคืนนี้นะครับโตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทยได้มีการจัดงาน Annual Award เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จให้กับผู้บริหาร ฝ่ายขายของบริษัท ที่ผลิตผลงานในปี 2567 อย่างยอดเยี่ยม เราปิดบัญชีไปเมื่อตอนสิ้นปีนะครับ และวันนี้ก็เป็นวันที่เราจะจัดงานเพื่อ มอบรางวัลให้กับ เพื่อนผู้บริหารและพลังตัวแทนที่สามารถทำได้ตามกฎเกณฑ์ คืนนี้ทุกคนก็พร้อมเพรียงกันในการร่วมงาน ซึ่งถือเป็น วันแห่งเกียรติยศของชาวโตเกียวมารีน ธุรกิจประกันชีวิตเรื่องการรับรางวัลก็คงเป็นสิ่งที่แสดงถึงการเชิดชูเกียรติให้กับนักขาย1ปีมีครั้งเดียว และโตเกียวมารีนก็เชิดชูเกียรติให้กับตัวแทนของเราอย่างสมความภาคภูมินะครับ การแข่งขันในธุรกิจโตเกียวมารีนก็มีความพร้อมในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อให้คนของโตเกียวมารีนนั้นสามารถไปแข่งขันในตลาดในประเทศไทย ซึ่งผมมีความเชื่อมั่นนะครับว่าปีนี้จะเป็นปีที่โตเกียวมารีนจะสามารถเดินหน้าได้อย่างแข็งแกร่ง เพราะเนื่องจากว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานั้นตลาดก็ค่อนข้างจะมีอุปสรรคปัญหาจากบางเรื่องบางประการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกันสุขภาพเด็ก ซึ่งขณะนี้ก็ยังคงอยู่ในระหว่างการเซ็ตตัวนะครับ โตเกียวมารีนผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้ว 15 ปีสำหรับช่องทางตัวแทน เกียรติประวัติของโตเกียวมารีนนั้นมีมามากกว่า 140 ปี ในประเทศญี่ปุ่น เราเป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกที่ มีความแข็งแกร่งนะครับและมีความรับผิดชอบ ผมมีความเชื่อนะครับว่าโตเกียวมารีน 15 ปีที่ผ่านมานั้น สามารถสร้างความพึงพอใจ และก็ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับลูกค้าของเราทุกคน เราพยายามที่จะให้ตัวแทนของบริษัทนั้น เป็นตัวแทนที่นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ตรงไปตรงมาไม่มีอะไรที่ซับซ้อน ฉะนั้นจึงเกิดความชัดเจนในเวลาเกิดการเคลมในเรื่องเงื่อนไขการคืนเงินต่างๆ นี่คือสิ่งที่โตเกียวมารีนได้รับคำชื่นชมจากลูกค้าและก็ตัวแทนที่ผ่านมา ผมเองขอฝากให้กับท่านผู้ชมแขกผู้มีเกียรตินะครับ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวแทนโตเกียวมารีนคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านนะครับ บริษัทก็ขอบคุณลูกค้าโตเกียวมารีนทุกๆคนนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับบริษัทเป็นอย่างดีตลอดมากว่า 15 ปีนะครับ และเราจะ ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาดูแลลูกค้าให้อย่างดีที่สุด ในนามของบริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทยขอขอบคุณลูกค้าของบริษัททุกคน ขอบคุณพลังตัวแทนฝ่ายขายของโตเกียวมารีนประกันชีวิตในประเทศไทยที่สร้างความแข็งแกร่งให้กับบริษัทอย่างต่อเนื่องตลอดมาและตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ในปีที่ผ่านมาเป็นปีที่พิเศษและแบบสุดเจ๋งปีหนึ่งของทีมมงกุฎทิพย์นะฮะและปีที่ผ่านมาก็เป็นอันดับหนึ่งเลยเคล็ดลับก็คือไม่มีเคล็ดลับอะไรหรอกครับเราเก็บชัยชนะเล็กๆน้อยๆตลอดเส้นทางที่ทำกันมาก็สนุกเพราะสำคัญที่สุดคืออะไรฮะเรารู้สึกขนาดของหัวใจการยืนหยัดต่อสู้แน่นอนในปีที่ผ่านมาประสบปัญหาอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยที่จะยอมแพ้เลยคือเราจะเดินต่อและเดินต่อเราเชื่อเสมอว่าถ้าเราสู้แบบไม่หยุดจริงๆเราสามารถที่จะสร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้นะเราจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของพวกเรามงกุฎทิพย์หลายๆคนในทีมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับเป็นที่หนึ่งเกือบหมดเลยในทุกตำแหน่งนะอันนี้ก็เป็นอะไรที่แสดงถึงขนาดของหัวใจเราแสดงถึงวินัยของเราแสดงถึงการมีความเข้มแข็งและแข็งแกร่งเผชิญหน้ากับทุกๆอุปสรรคที่ผ่านเข้ามายังไงก็แล้วแต่ปี 25 นี้จะเป็นปีที่สนุกมากๆอีกปีหนึ่งที่เราจะร่วมเล่นด้วยกันนะครับก็ขอบคุณท่านประธานคุณสุโพจน์เกียรติไกรวันนะฮะท่านทั้งบริษัทโตเกียวมารีนที่เรียกว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยแหละสำหรับทีมมงกุฎทิพย์ของพวกเรานะฮะก็สนุกมากนะครับในปีที่ผ่านมาขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ